เอามาดูอีกเรื่องราวดีๆหนึ่งครับที่คู่รักในวงการบันเทิงเป็นน้องที่โด่งดังนะครับน้องก็อตอิทธิพัทธ์นะครับแล้วก็ริชชี่อรเณศเนี่ยควงคู่กันไปไม่ได้ควงคู่ไปสวีทอย่างเดียวนะครับไปร่วมทำบุญถึงบนดอยเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นคู่รักคู่หวานอย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีแผ่วเลยสำหรับพระเอกหนุ่มก็อตอิทธิพัทธ์นะครับแล้วก็นางเอกสาวริชชี่อรเณศเขาชวนกันแพ็คกระเป๋าขึ้นเหนือไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงปีใหม่เนี่ยแหละครับก็ไปที่บ้านเกิดของน้องริชชี่ และหนุ่มก๊อตเองก็ยังถือโอกาสนี้นะครับฝากเนื้อฝากตัวกับคุณแม่ฝ่ายหญิงด้วยเรียกว่าเข้าทางคุณแม่เนี่ยสบายอกสบายใจแล้วล่ะครับ
ค่ะ
หนุ่มก๊อตและริชชี่ล่าสุดก็ได้เผยแพร่คลิปนะครับที่เขาควงกันไปแบ่งปันรอยยิ้มและความอบอุ่นอยู่ที่ดอยปู่หมื่นที่จังหวัดเชียงใหม่เอาข้าวของเครื่องใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารผ้าห่มเครื่องเขียนและอีกหลายต่อหลายอย่างครับนำไปมอบให้กับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่บนดอยก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆต้อนรับปีใหม่นะครับก็ทำให้แฟนคลับที่ติดตามทั้งคู่อยู่เนี่ย ต่างพากันไปคอมเมนต์ชื่นชมในน้ำใจของทั้งคู่นะครับแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญให้กับคู่รักคู่นี้กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับส่งผลให้เมื่อวานนี้นะครับชื่อของทั้งคู่ติดเทรนด์ Twitter
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเลยเหมือนกันครับ
อืม
นี่ฮะคนทำความดีแล้วก็สังคมให้การสนับสนุนชื่นชมแบบนี้นะครับสังคมก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะครับน่ารักจริงๆ
อืมแต่คู่นี้น่ารัก น่ารักมาก มีแฟนคลับติดตามกันเยอะเลยนะคะ อืม